สวัสดีครับน้องๆเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะมา ให้น้องลองดูนะครับ แบบฝึกหัดในหัวข้อกฎของนิวตันนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัด ที่เป็นกฎของนิวตันพวกที่มีคำนวณเกี่ยวกับ ความเร็วอัตราเร็วความเร่งอะไรนะครับ ให้น้องได้ลองดูแนวตัวอย่างโจทย์ดูนะครับ ก็ พี่คิดว่าแบบฝึกหัดที่พี่ได้เลือกมาให้น้องทั้งหมดนี้นะครับ ที่จะได้เรียนณต่อไปเนี้ย จะค่อนข้างครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมด ซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับน้องๆนะครับ หลังจากที่น้องได้ดูพวก กลศาสตร์ที่ 1 หรือว่าที่ 2 กลศาสตร์ 1 2 ของพี่ไปแล้ว ก็ มาดูแบบฝึกหัดนี้ดูนะครับ ซึ่งพี่จะมีเทคนิคพิเศษเสริมให้กับน้องๆนะครับ ที่ควรจะต้องรู้ในการทำโจทย์ฟิสิกส์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สำหรับข้อแรกนะครับ ข้อแรกนะครับ เดี๋ยวน้องจดตามพี่เลยนะครับ เขาบอกว่ารถยนต์มวล2คูณ10กำลัง3กิโลกรัม ถูกเร่งให้เปลี่ยนแปลงความเร็ว ให้ เปลี่ยนแปลง ความเร็ว จาก 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็น 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 30 วินาที อันนี้คือตัว S นะครับ 30 วินาที 30 S นะครับ คือ second นะครับ จงหาแรงกระทำต่อรถยนต์ กระทำ ต่อรถยนต์ โอเคน้องจดโจทย์นะครับ เดี๋ยวพี่อ่านโจทย์ให้ฟังอีกรอบนึงนะครับ รถยนต์มวล2คูณ10กำลัง3กิโลกรัมถูกเร่งให้เปลี่ยนแปลงความเร็วจาก 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น 90 กิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับ ภายในเวลา 30 วินาทีนะครับ จงหาแรง กระทำต่อรถยนต์ ก็คือ ข้อนี้นะครับ เราจะหา F เนี่ย ต้องรู้ A ก่อน A คือความเร่ง นะครับ หน่วยของ A คือ เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ สูตรนะครับการหาความเร่ง ความเร่งเนี่ยก็คือ อัตราส่วนระหว่างความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปส่วนเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือตามนี้ ความเร่งเท่ากับเขาจะแทนอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าเป็น v ลบ u ส่วน t นะครับ t เนี่ยก็คือเป็น t ของความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย บางทีเขาจะบอกว่าเปลี่ยนแปลงเวลาเท่าไหร่แล้วอาจจะเป็น t 2ลบ t 1ก็ได้อย่างนี้นะครับ v คือความเร็วปลายนะครับ u คือความเร็วต้น ทั้ง v และ u ทั้ง v และ u เนี่ยหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีทั้งคู่นะครับ คือความเร็วปลายลบความเร็วต้นส่วน ความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ทีนี้น้องลองวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ดูนะครับ เรารู้อะไรบ้าง เรารู้มวลของรถยนต์ มวลของรถยนต์เนี่ยก็คืออะไร m ใช่ไหมครับ มวลของรถยนต์ ถูกเร่งให้เปลี่ยนแปลงความเร็วจาก 60 เป็น 90 แสดงว่าอันไหนเป็นความเร็วต้น ก็คือ 60 ใช่ไหมครับ เป็น u 90 คือ v นะครับ ภายในเวลา 30 วินาที 30 วินาทีก็คือ t นะครับโอเค เรารู้ตัวแปรครบทุกอันแล้ว ทีนี้ปัญหาคือว่าไอ้ a เนี่ยมันมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ อันนี้เขาให้หน่วยมาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง น้องต้องเปลี่ยนจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยให้เป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวินาทีเนี่ยง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ เราจะเปลี่ยนตัว 90 ก่อนแล้วกัน นะครับ ก็คือ เทคนิคง่ายๆ คือน้องคูณตามหน่วยของมันนะครับ ก็คือ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ กิโลเมตรเนี่ยกิโลคือ 10 กำลัง 3 นะครับ ก็คือ คูณด้วย 10 กำลัง 3 นะครับ ต่อชั่วโมง ชั่วโมงเนี่ยไอต่อชั่วโมงเนี่ยก็คือหารนะครับ คือหาร เราต้องทำให้เป็นหน่วยให้เป็นวินาทีใช่ไหมครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยมีกี่วินาที 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีใช่ไหมครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นวินาทีก็คือ 60 คูณ 60 นะครับ ก็หารด้วย 60 คูณ 60 นะครับ ทีนี้ตัดได้ไหม ตัดอะไรได้บ้างครับ ทีนี้ น้องก็ได้เป็น90คูณด้วย5ส่วน18นะครับ เนี่ย10กำลัง3หารด้วย ส่วนด้วย60คูณ60เนี่ยมันจะได้5ส่วน18นะครับ ตัดเป็นตัดทอนกันนะครับทีนี้เราก็จะพี่สอนอันนี้น้องทำไม พี่กำลังจะบอกน้องว่าการเปลี่ยนกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยให้เป็นเมตรต่อวินาทีเนี่ยน้องไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้น้องจำเป็นสูตรไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยน กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็น เมตรต่อวินาทีเนี่ยเราจะ คูณด้วย5ส่วน18นะครับนี่ โอเคนะทีนี้เพื่อไวขึ้นนะครับเราจะได้ตัดเลขให้ไวขึ้นนะครับ อันนี้น้องก็จะได้เป็น25นะครับ หน่วยคืออะไร เมตรต่อวินาที โอเคไหมถ้าเกิดว่าพี่พูดถึงว่าเปลี่ยนกิโลเมตรต่อชั่วโมงให้เป็นเมตรต่อวินาทีให้เอา5ส่วน18ไปคูณแต่ถ้าเกิดว่าโจทย์เขาให้เป็นเมตรต่อวินาทีมาแล้วให้น้องเปลี่ยนกลับไปเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงน้องก็สลับกันก็คูณด้วย18ส่วน5โอเคไหมครับ อันนี้จะทำให้น้องคิดเลขได้เร็วขึ้นนะครับ ทีนี้พอเปลี่ยนตัวนี้ได้ปุ๊บก็เป็นเท่าไหร่เปลี่ยนแล้วเป็น25ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็เปลี่ยนตัว ความเร็วต้นด้วยความเร็วต้นก็คือ60คูณด้วย5ส่วน18นะครับ น้องก็จะได้เป็น 16.67 นะครับ ไอ u เนี่ยก็คือ 16.67 เมตรต่อวินาทีใช่ไหม ทีนี้น้องก็หา a ได้แล้ว t เนี่ยความเร็วที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย น้องใช้ตัวนี้เลย30เลยนะครับ หา a ได้ยังหาได้แล้วก็คือเอา v มาลบ u หารด้วย30นะครับ ดังนั้น a เนี่ยเท่ากับ v ลบ u v เท่าไหร่ v คือ25ใช่ไหม25ลบ u คือ 16.67 หารด้วย30นะครับ น้องจะได้ a เนี่ย เท่ากับ 0.28 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง โอเคได้ a แล้ว ทีนี้พอได้ A แล้วปุ๊บทำไงต่อครับ หา F ต่อใช่ไหม เขาต้องการหาอะไร ต้องการหาแรงก็คือ F นะครับ ก็จากกฎของนิวตันนะครับ ซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ m เรารู้ไหม น้องเห็นไหมเนี่ย พี่ลบเนี้ยนะ นะครับ จากเนี่ย ซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ หาแรงสูตรนะครับ นะแรงเท่ากับมวลคูณความเร่งนะครับ มวลเขาให้มาเท่าไหร่ เนี่ยให้มาแล้วเนี่ย2คูณ10กำลัง3 A ที่เราคำนวณมาได้นี่คือ A เนี่ยนะครับ A คูณด้วย 0.28 นะครับ ทีนี้ก็คูณกันปกติน้องก็ได้คำตอบมาเป็น 560 หน่วยเป็นนิวตันครับ F เนี่ยหน่วยเป็นนิวตัน หรือ N นั่นเอง ตอบนะครับข้อนี้ สำหรับทริคนะครับสำหรับข้อนี้ก็คือน้องระวังเรื่องหน่วยนะครับเราไม่สามารถที่จะเอาไว้กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไปคิดได้เลยน้องต้องเปลี่ยนให้เป็นเมตรต่อวินาทีนะครับอันนี้คือสิ่งแรกที่น้องต้องรู้แล้วถ้าเกิดเขาถามแรงเนี่ยข้อนี้เคยออกข้อสอบจริงๆนะครับของเราจปรเนี่ยนะแบบนี้เลยนะครับแต่แค่เขาจะเปลี่ยนตัวเลขนะครับ หาแรงที่มากระทำต่อรถยนต์เนี่ย นะครับหาแรงก็คือ F นะครับ ก็คิดได้จากเนี่ยซิกมา F เท่ากับ ma นะครับคือมวลคูณความเร่ง เขาให้มวลมาแล้วนะครับสิ่งที่น้องหาคือความเร่งใช่ไหมครับความเร่งก็คือความเร็ว ปลายลบความเร็วต้นส่วนด้วยเวลานะครับ โอเคมาเดี๋ยวดูข้อต่อไป นะ ไม่น่ายากนะครับ พี่เชื่อว่าน้องๆทำกันได้นะครับ ไม่ยากเกินความสามารถแน่นอน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเนี่ยเก็บโจทย์กันนะครับ ยิ่งน้องเก็บโจทย์ได้เยอะเท่าไหร่อ่ะน้องก็จะยิ่ง เป็นจอมยุทธอ่ะเชี่ยวชาญมากขึ้นเท่านั้นอ่ะโจทย์ออกมารูปแบบไหนน้องก็จะได้หมดอ่ะ เพราะพวกนี้เป็นโจทย์พื้นฐานเลยพื้นฐาน basic เลยง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดน้องเข้าใจ basic พื้นฐานแบบนี้เวลาที่น้องเจอโจทย์ที่มันประยุกต์ขั้นต่อไปอ่ะพอพื้นฐานน้องแน่นอ่ะมันเหมือนแบบ เหมือนพีระมิดอะน้องนะคิดภาพพีระมิดนะพีระมิดฐานมันต้องกว้างๆใช่ไหมแล้วยอดข้างบนแหลมๆอ่ะใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าน้องทำฐานให้มันกว้างอ่ะน้องก็สามารถที่จะ ต่อชั้นขึ้นไปได้สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแต่เกิดว่าฐานน้องแคบอ่ะพื้นฐานน้องไม่แน่นอ่ะ พอน้องเรียนสูงขึ้นสูงขึ้นอ่ะเรียนโจทย์ที่มันยากขึ้นอ่ะน้องก็ไม่เข้าใจก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นควรทำความเข้าใจกับโจทย์ง่ายๆพวกนี้ที่พี่เลือกมาให้อ่ะนะบางคนอาจจะคิดว่าโอ้โหพี่โซ่ครับ ทำไมโจทย์พี่มันง่ายจังเลยทำไมมันแบบ โอ้ผมเคยเรียนมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ต้องฝึกทำความเข้าใจก่อนนะต้องเข้าใจโดย แท้จริงอ่ะนะไม่ใช่แบบ จำๆไปอ่ะนะครับ มาดูอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าวัตถุหนึ่งถูกแรง500นิวตันกระทำ ถูกแรง500นิวตัน กระทำแล้วเกิดความเร่ง กระทำ แล้วเกิด ความเร่ง10 เมตร ต่อวินาทีกำลังสอง คือความเร่งอ่ะหน่วยมันคือเมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ ถ้าวัตถุก้อนนี้ถูกแรง200นิวตันกระทำ เหมือนเป็นโจทย์อัตราส่วนเลยวะ วัตถุนี้ ถูกแรง200นิวตันกระทำ ความเร่ง จะเป็นเท่าใด เท่าใด โอเคเหมือนเทียบมันจัดตายางเลยวะ นะครับลองดูข้อนี้นะ เขาบอกว่าวัตถุก้อนหนึ่งเนี่ยถูกแรง500นิวตันกระทำแล้วเกิดความเร่ง10เมตรต่อวินาทีกำลังสองถ้าวัตถุก้อนนี้ถูกแรง200นิวตันกระทำเนี่ย จะเกิดความเร่งเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ ได้โจทย์มาละ ดูว่าโจทย์ให้อะไรเรามาแล้วก็โจทย์ต้องการหาอะไรนะครับ ไอ้แรงเนี่ยมันก็คือ F ใช่ไหมครับ มันมีแรง2แรงพี่ให้ไอ้อันแรกเนี่ยเป็น F1 อันที่2เป็น F2 นะครับ เรามาดูกันเขียนสิ่งที่โจทย์ให้นะครับ อันแรกนะครับ F1 เท่ากับเท่าไหร่เขาให้มา500 นิวตันนะครับ A ความเร่งก็คือความเร่งของ F1 ความเร่งของอันแรกที่ให้เป็น A1 นะครับแทนค่า A1 เท่ากับ10 เมตร per sec square นะครับ F2 เขาให้มาเท่าไหร่นี่200 นิวตันแล้ว A2 คือสิ่งที่เราต้องการหาใช่ไหมครับ ก็ A2 เท่าไหร่ ไม่รู้นะครับ ปิดไว้ ง่ายๆ <laughs> โจทย์ข้อนี้เหมือนแบบเทียบอัตราส่วนกันนะ ก็จากสูตรเลยนะครับ ซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ จากซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ เราคิดของอันแรกก่อนนะอันแรกก็เป็น F1 เท่ากับ ma1 ใช่ไหมอันนี้พี่ให้เป็น สมการที่1นะครับมาดูอีกอันหนึ่งก็เป็น F2 เท่ากับ ma2 เป็นสมการที่2นะครับ ไอ้สมการแรกเนี่ยก็แค่เอา F1 มาแทนค่า F1 เท่ากับ ma1 สมการที่2คือ F2 เท่ากับ ma2 นะก็คือเอา F2 มาแทนค่าแล้วก็ a2 เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการหาใช่ไหมครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะคิดให้มันง่ายขึ้นเนี่ยนะน้องอาจจะแทนค่าโจทย์ไปเลยก็ได้แล้วก็แก้สมการออกมานะครับ นะหาความเร่งนะครับ น้องจะเห็นว่าเราจะกำจัดตัวแปรอะไรได้ ตัวแปรอะไรที่เราสามารถกำจัดมันได้ก็คือ m นั่นเองใช่ไหม นะครับ นะถ้าเป็นพี่พี่จะทำแบบนี้นะทำแบบจอมยุทธเขาทำกัน นะพี่จะเอาสมการที่ 2 หารสมการที่1นะเอาสมการที่2หารสมการที่1น้องก็ได้เป็น f 2ส่วน f 1เท่ากับ a 2ส่วน a 1นะครับ พี่โซครับ m หายไปไหน m มันตัดกันไงน้องนะเพราะมันคือตัวเดียวกันอ่ะ โอเคไหมเขาไม่ได้ให้มามันก็ตัดกันหายไปแล้วนะครับ ทีนี้พอนี้น้องได้อย่างเงี้ยปุ๊บเขาต้องการหาอะไร โจทย์ต้องการหา a 2ใช่ไหมครับเนี่ยต้องการหา a 2ตัวเนี้ยเนี่ย น้องก็ย้ายข้างขึ้นไปเอา a 1ขึ้นไปคูณใช่ไหมครับถ้าจากข้างบนน้องต้องรู้นะพื้นฐานคณิตศาสตร์อ่ะพี่ไม่มาสอนพื้นฐานคณิตศาสตร์ใหม่แล้วนะครับ นะ ฟิสิกส์อ่ะมันก็คือ ไอ้เรื่องฟิสิกส์เนี่ยมันก็แค่เอาสูตรฟิสิกส์อ่ะมา ยัดใส่ในคณิตศาสตร์เฉยๆอะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นกระบวนการทางคณิตศาสตร์ที่น้องจะต้องรู้แล้วอะนะครับ สิ่งที่พี่จะแนะนำได้ก็คือว่าน้องคือการวิเคราะห์โจทย์การพี่เอาสูตรมาบอกน้องว่าโจทย์แบบเนี้ยต้องใช้สูตรฟิสิกส์ในเรื่องอะไรใช้สูตรแบบไหนนะพอพี่บอกสูตรบอกอะไรเสร็จเรียบร้อย ทุกอย่างแล้วการคิดเลขเนี่ยเป็นเรื่องของน้องละไม่ใช่เรื่องของพี่ละจริงๆพี่จะจบแค่นี้ก็ได้แล้วน้องไปแทนค่าหาตัวแปรเอาเอง นะครับนี้พี่ คิดให้จบกระบวนการเลยนะครับใจดีสุดๆอ่ะมาดูกัน น้องก็ได้เป็น a 2เท่ากับ สิ่งที่เราต้องการจะหานะครับมักจะอยู่ฝั่งซ้ายเขาจะให้อยู่ฝั่งซ้ายโอเคไหมครับ a 2เท่ากับ f 2 a 1ส่วน f 1นะครับก็แค่เอา a 1เนี่ยขึ้นไปคูณ f 2แล้วก็หารด้วย f 1ทีนี้น้องก็แทนค่าสิ f 2คืออะไร200 a 1คือ10คูณ10หาร f 1คือเท่าไหร่500นะครับ0ตัด0ตัดโชะโชะ นะ5 2 10ได้แล้วตอบ4เมตร per sec square ตอบ ง่ายที่สุดในโลกนะครับ อ่ะ จดนะครับ เรื่องไอ้ข้อนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรพิเศษอะไรเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ตะลุยโจทย์นะครับตะลุยโจทย์ เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาเรียน คอร์สวิทย์กับพี่เนี่ยก็จะไม่ได้เรียนพวกนี้นะพี่จะไม่ได้สอนนะ พี่จะสอนอยู่สอง ครั้งนะครับก็คือ น้องที่ได้มาเรียนสดกับพี่อ่ะโอเคพี่ก็จะเนี่ยมาตะลุยโจทย์ให้แบบนี้กับน้องที่เรียนออนไลน์กับพี่อ่ะนะถือว่าน้องโชคดีนะได้เรียนออนไลน์พี่ก็จะคัดโจทย์พวกนี้มาทำให้น้องดูนะครับ อันนี้คือโจทย์ที่พี่นะเก่งมาแล้วคัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อ3ข้อ3เขาบอกว่าวัตถุมวล5กิโลกรัมถูกแรง10นิวตัน5กิโลกรัม ถูกแรง10นิวตัน กระทำในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ กระทำ ในทิศทาง เดียว กับ การเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งขณะนั้นมีความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที อีก 3 วินาทีต่อมา โอ้โจทย์ยาวนะครับ อีก 3 วินาทีต่อมา วินาทีพี่จะเขียนเป็นตัว S นะครับ วัตถุจะเคลื่อนที่ไปได้ระยะทางเท่าใด วัตถุจะเคลื่อนที่ ไปได้ ระยะ ทางเท่าใด โอเค พี่ทวนโจทย์นะครับ โจทย์เขาบอกว่า วัตถุมวล 5 กิโลกรัมถูกแรง 10 นิวตันกระทำในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งขณะนั้นมีความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที อีก 3 วินาทีต่อมาวัตถุจะเคลื่อนที่ไปได้ระยะทางเท่าใดนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าโจทย์ให้อะไรเรามา อันแรกเลยวัตถุมวล 5 กิโลกรัมคือให้ m มา m เท่ากับ 5 กิโลกรัมนะครับ ให้อะไรมาอีก ถูกแรงกระทำ 10 นิวตัน แรงคือตัว F นะครับ ให้ F มาอีก F เท่ากับ 10 นิวตันนะครับ ต่อไปให้อะไรมา ทิศทางนี้เดียววัตถุ ซึ่งขณะนั้นมีความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที ความเร็วที่ให้มาอันแรกเลย อันต้นเลยก็คือความเร็วต้นก็คือ 10 เมตรต่อวินาทีนะครับ น้องได้ u เท่ากับ 10 เมตร per sec นะครับ ให้อะไรมาอีก อีก 3 วินาทีต่อมาก็คือว่าให้ t ตัว t ครับคือเวลานะครับ t เท่ากับ 3 วินาทีนะครับ โจทย์นะครับ ต้องการหาอะไร ระยะทางคือตัว s นะครับ ต้องการ หา s เนี่ยต้อง รู้ a ก่อนนะครับ น้องจะเห็นเลยว่าเราจะต้องหาถ้าเกิดจะหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ นะเราต้องรู้อะไรความเร่งของมันก่อนนะครับ คือตัว a เนี่ยความเร่งของมันก่อนนะ น้องจดนะครับ หา a ได้จากเหมือนเดิมเลยนะกฎนิวตันซิกมา F เท่ากับ ma F น้องรู้ไหมคือ 10 ใช่ไหมครับ 10 เท่ากับ m คือ 5 a ใช่ไหม เพราะฉะนั้น a เท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทีกำลัง2นะครับ ได้ a แล้ว ทีนี้ได้ a แล้วปุ๊บหา s ต่อ พี่เคยสอนสูตรไปแล้วนะครับ ในที่เรียนกลศาสตร์ในคลิปที่พี่ลงไปหา s ได้จากสูตรไหน นะครับ รู้ u นะรู้ A รู้ T นะหา S ก็ใช้นี่ไงครับ สูตรที่พี่ให้ไป S เท่ากับ U T บวก1ส่วน2 A T กำลัง2นะมีกี่สูตรอ่ะจำได้ป่ะ อันแรกคือไปท่องให้ได้นะครับ S เท่ากับ ut บวก1 2 at กำลัง2อันที่2คือ S เท่ากับ u บวก v ส่วน2คูณ t นะครับ อันที่3 v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก2 as นะครับ หมดยังอ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง v เท่ากับ u บวก at เนี่ย4สูตร ไปท่องให้ได้นะครับ อีกครั้งนึงท่องพร้อมพี่นะ อันแรก s เท่ากับ u บวก v ส่วน2คูณ อ่ะผิดไม่ใช่ เริ่มที่นี้ก่อน s เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลัง2นะคือสูตรนี้ นะครับ อันที่2 s เท่ากับ u บวก v ส่วน2คูณ t นะครับ สูตรที่3 v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก2 as นะครับ สูตรที่4คือ v เท่ากับ u บวก at ใช่ไหม นะถ้าเกิดว่าฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปแล้วฟังพี่พูดใหม่ นะครับอ่ะดูแทนค่าหา s ได้แล้วเนี่ย ที่พี่พูดโม้ยาวๆเนี่ยพูดเรื่องสูตรอะไรเนี่ยคือจะให้น้องคิดนะเนี่ยโอเคไหม ให้น้องคิดนะครับไม่ใช่ว่ามัวพี่คิดให้ดูคิดก่อนเลยเนี่ย เอาตัวเลขเนี่ยมาแทนค่าในสูตร ได้คำตอบแล้วเนี่ยมา u คือ10 t คือ3บวก1ส่วน2 a คือ2ที่เราหามาได้ t คือ3กำลัง2นะทั้งหมดยกกำลัง2เนี่ย ตัดก็เป็น30บวก9ก็ได้เป็น39เมตรตอบ นะครับ ข้อนี้ตอบ39เมตรนะครับ โอเคเดี๋ยว นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาทำให้ดูต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ